พาส่องสามมหาอำนาจแห่งวงการครัวซอง ถ้ายังไม่ได้ลองต้องรีบแล้ว ร้านแรกคิวยาวเหยียด เบียดตั้งแต่เช้าตรู่ James Boulangerie อร่อยนัว หอมเนยยั่วยั่วกลิ่นหอมเนยโชยไปไกลหลายหมื่นลี้ กรอบนอกเหนียวหนึบใน คือดีสมการต่อแถว ร้านที่สองขอให้ได้ไปลอง แถวไม่ต้อง แต่โทรจองก็จะดี เดี๋ยวหมดอดจ้า WolfCroissanterie ที่สุดของครัวซอง create ยืนหนึ่งในซอย ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด อร่อยปังมาก ฟินลอยจากดินสู่ดาวไปเลยจ้า ร้านที่สามยืนหนึ่งย่านพระรามสาม ครัวซองพาริน สดใหม่ฟินฟิน ได้กินแบบร้อนๆ รับบัตรคิวตั้งแต่ร้านเปิด กินแล้วระเบิดความอร่อย สุดซอยครัวซอง